สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ เอ่อ การเก็บเม็ด hayate นะครับ ว่าไปถึงไหนกันแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับประมาณเม็ดเขียวนะครับ ก็เกมที่จะเล่นต่อไปนี้ก็ ไม่ได้กดบันทึกไว้ เอ้ย ไม่ได้กดถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ ก็เลยจะดูมาเป็นบันทึกแทนนะครับผม ก็น่าจะเป็นตานี้แหละมั้ง ก็เข้ามาสู่ในเกมกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นการพากย์เช่นเคยนะครับ เพราะว่าลืมกดอัดนั่นเอง ตอนนี้ก็เจอเป็นเอลสูนะครับ หลังที่จะกดดูเมื่อกี้เหมือนฝั่งตรงข้ามจะมีแรงใดด้วยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เจอเอลสูที่ไม่ช่ำนี่สู้ง่ายนะครับ ถ้าช่ำๆนี่เลือดแทบไม่ได้ออกจากป้อมเลยนะครับ ยิงโดนตลอดเวลาส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เวลาลงแรงหรือกด ซี โอ วี จะกดไม่ทันคนอื่นเขานะครับ ก็เลยเล่นตำแหน่งอื่นแทน ก็เลยจะเก็บช้าๆหน่อย ไม่อยากเอาไปออฟหรือว่าเอาไปทำให้ทีมลำบากนะครับ ฝั่งเราก็โดนไปสองตัวแล้วนะครับ จังหวะนี้ เป็นสูนั่งซูมนะครับ โอ้โดนด้วย เคลียร์คีปไปก่อนนะครับ ไม่ต้องใจ เอ้ย ใจเย็นๆ ลุกลงมานะครับ โอ้ หมอท้อลงมาด้วย ไม่รู้ไปก่อนนะครับ เคลียร์ซี เอ้ย เคลียร์คีปเสร็จกลับบ้านนะครับ โอ้ ถ้ายิงโดนมีเจ็บหนัก โอ้ แค่นี้ก็เจ็บหนักแล้วครับ จะสวนหรือเปล่า ไม่สวนนะครับ เพื่อนเปิดมังกร เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนตีมังกรนะครับ เราเลือดน้อย เอาสตาร์บินว่าวหรือเปล่า เมื่อกี้แบบๆตอนนี้เลือดครึ่งหลอดนะ ไม่ค่อยพร้อมเล่นเท่าไหร่นะครับ เข้าไปนิดนึงก็จะตายแล้ว ตอนนี้ฝั่งผมก็คิวตามอยู่สามคิวนะครับ แล้วก็ฝั่งเราก็ได้มังกรไปนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามได้ดาร์คสลีย์ไปที่เรียบร้อยเป็นพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อมอทอสไปก่อนนะครับ มอทอสน่าจะต่อง่ายสุดแล้วเกมนี้ ตีคลิปเล็กเอาเงินนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะ ตอนเงินมากกว่านี้นิดนึงนะครับ น่าจะโซโล่ตัวเอลสูได้นะครับ แต่เขาก็วางบอร์ดซะอย่างนี้เลย หน้าบ้านสองอันเลยนะครับ ตอนนี้ตามสี่คิวนะครับ ไม่รู้ใครตายไป
Night Owl pursuing shadows. Night Ridge.
เคลียร์กลางแทนซาต้านะครับ ซาต้าเกิดเกิดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร อีกนิดเดินตามลงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารีบมาเคลียร์ล่างนะครับ เดี๋ยวคีปหมดแล้วล่ะ หรือเปล่า ยังไม่หมดครับ เหลือตัวหนึ่ง โดนยิงไม่เป็นไรครับ เคลียร์วอร์ดไป ขอนะครับ โอเคครับ ใจดีให้นะครับ แต่ก็เป็นของเราอยู่แล้วแหละ เด็ดล่าง เอลสูล่องหนมาอย่างนี้ สบายนะครับ เต็มชุด อย่างนี้ได้นะครับ เดินเข้าไป นกกระจิบตอด โอเค ได้มาที่เรียบร้อยนะครับ ตรงกลางก็มีไฟกันเกิดขึ้นนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แต่ฝั่งนู้นเขาถอยกันหมดแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สี่นาทีแล้วเราตีป้อมได้เลยนะครับ เก็บเลือดหลังป้อมเข้าไป เดี๋ยวถ้าเรียวมาจะสลับเลน เดี๋ยวผมสลับเลนนะครับ แต่ถ้าไม่สลับก็ไม่เป็นไร เราสามารถเล่นเลนไหนก็ได้นะครับ ตามใจเพื่อนเลย ตีเอา object เล็กๆน้อยๆ creep เล็ก creep น้อย creep ป่า creep นกอะไรตีไปนะครับ จะได้รวยๆเข้าไว้ ตอนนี้ผมเอามาเป็น flicker นะครับ ไม่เอามาเป็น Purify เพราะว่ารู้สึกว่ามี Purify แล้วห้าวนะครับ แบบว่าจังหวะไม่ค่อยเข้ากด Purify ล้างเอาอะไรเงี้ยครับ มันก็จะลำแบบปื้อตาย เราตายเองนะครับ ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามตาย เดี๋ยวลงไปเคลียร์ wave ล่างสูงนะครับ แล้วก็จะกลับมากลางกันต่อ ตอนนี้โอเคโดนเอฟซูซูไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นไปกลางกันต่อ ไม่ก็เอามังกรนะครับ เปิดไปเลย เอามังกรได้ไวมากครับ แต่ว่ารู้ถึงขั้นเปิด ulti เลยนะครับ ตอนนี้ลุงไม่มี ulti เล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสลับกับบนนะครับ เพราะว่าเรียวมะน่าจะตายไปเมื่อกี้ อูสับสวยมาก แต่ว่าเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้ลำได้นะครับ เดี๋ยวได้มาหนึ่งนะครับ โอเคได้มาสองนะครับผม สวยมาก เจอซานิก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ โดนสะท้อนทีแทบตายเลยนะครับ จังหวะเมื่อกี้ลำได้เพราะว่าเขาเหมือนจะใช้ skill ไปกันหมดแล้วนะครับ ไม่มี stun รีบต้องรีบกดใช้นะครับ เวลาเขาไม่มี stun ต้องสังเกตดีๆนะครับ ไม่งั้นจะโดนขัดได้ ไปได้เลือดหลังป้อมมา ไม่โดนต่อนะครับ โอเค ได้เลือดฟรีมานิดนึงก็ยังดี ได้ป้อมบนครับ อ้าว เดี๋ยวมาไม่สลับนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแทน ป้อมล่างจะแตกหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าถอยมาเลยนะครับ เสียดายนะครับ มอทอส ไม่ตายนะครับผม ล่างน่าจะแตกนะครับ คิดว่าเรียวมาจะลงไปข้างล่างนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงไปเคลียร์เองก็ได้ครับ
A red team tower has been destroyed.
ตรงนั้นเกิดไฟ ซานิสได้คิวซาต้ามานะครับ
Double kill.
ถึงขั้นตายสองเลย เสียหายหนักอยู่นะ
A blue team tower has been destroyed.
ครับ จังหวะนี้ ลงมาเคลียร์ creep ล่างนะครับ เออร์ลตี creep เล็กของฝั่งเราอยู่นะครับ ปล่อยเข้าไป ช่วย ที่จริงก็อยากได้นะครับ ช่วยตีไปนิดนึงแล้วก็ไปเคลียร์กลางกันต่อนะครับ จังหวะนี้ซาต้าเพิ่งตายไป เราเคลียร์กลางได้นะครับ ไม่น่ายากเย็นเท่าไหร่ creep สองตัว ลุกสูงไปหรือเปล่า น่าจะโดนปิดนะครับ เดี๋ยวเราตีปูไปก่อนนะครับ เราเก็บเงินดีกว่า อีกนี้เขาเพิ่งเวลแปดเองนะครับ ทำไมเวลน้อยจัง ข้างบนก็โดนนะครับ เดี๋ยวเรา โอเค เจอสานิตต่อไปก่อนนะครับ โดนไปหนึ่งเม็ด ขึ้นไปช่วยเคลียร์บนนะครับ ไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้แน่ น่าจะเคลียร์ได้อยู่นะครับ อาริกำลังขึ้นมา น่าจะเกิดไฟนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะลำสวยๆ เจ๊จะโอ้ ไม่นะ ลำไม่โดนนะครับ อุ๊ย ซานิสมา น่าจะยังไม่มีเกาะสะท้อนนะครับ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เมื่อกี้ถือว่าลำพลาดเลยนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ flicker ไม่มีด้วยนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กะจะลำ flicker ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ข้างบนน่าจะแตกนะครับ แต่ลุกขึ้นมาช่วยน่าจะกันได้อยู่หรือเปล่า ลุกตายไปนะครับ ซานิตีเป็นความเสียหายจริง ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเปิดเป็น Dark Slayer นะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กลางให้เขาเรียกเขาลงมาสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ล่างไม่มีคนไปเดี๋ยวไปล่างกันต่อนะครับ ปล่อย Dark ไป อลิสลงมารับล่างให้ก่อนนะครับ ป้อมไม่โดนตอบแม้แต่นิดเดียว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฝั่งตรงข้ามได้ Dark มาก็ปล่อยที่เลนกลางเลยนะครับผม ไปขโมย red ของลูกมานะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กลางกันก่อน มาเคลียร์ Dark นะครับ creep เคลียร์ได้อยู่นะครับ เหลือ Vanguard ตัวหนึ่งกับ Dark Slayer ตัวใหญ่นะครับ น่าจะเคลียร์ได้อยู่นะครับ เขาไม่เข้ามานะครับผม ถ้าเข้ามาก็มีสิทธิ์ตายอยู่นะครับ ดูเลือดสักนิดสักหน่อย เลือดพร้อมเล่นนะครับ แต่ว่าเพื่อนเปิดไปแล้ว เพื่อนก็ตายไปแล้วเช่นกัน รีบเคลียร์ Vanguard นะครับ อย่าให้ป้อมกลางแตก ป้อมกลางแตกเล่นยากนะครับ จังหวะนี้จะมีช็อตสวยๆหรือเปล่า เคลียร์บอร์ดเอฟสูไปก่อนนะครับ น่ารำคาญมาก เปิด map ตลอดเวลาเลย เหมือนจะไม่มีนะครับ ขึ้นไปช่วยลุกดีกว่านะครับ หมอทอนไล่มา ไล่ต่อหมอทอนไปนะครับ ครึ่งหลอด จังหวะนี้ลำได้นะครับ ได้มาสองตัวนะครับ ถอยเลย ดีนะอีกนิดปล่อยสตันไม่โดนนะครับ ถ้าโดนนี่ น่าจะเน่าอยู่นะครับเมื่อกี้ กลายเป็นศพแน่นอน
Nice assisting. Nice assist.
เดี๋ยวมามัวแต่ตีคีปนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ล่างกันเลย ดันเวฟสูงเข้าไปนะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้น มันน่าจะตีมังกรได้เร็วนะครับ ผมก็เลยเปิดไป เดี๋ยวตีเสร็จแล้วรีบวิ่งขึ้นบนนะครับ หรือว่าไม่ต้องเสร็จก็ได้นะครับ เพื่อนมาแล้ว โอเค ได้ Dragon Slayer Abyssal Dragon นะครับ พูดผิด เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเคลียร์บนนะครับ ซานิสเวทไป slow ไปก่อนนะครับ ลำไปเลยครับ โอเคตายนะครับ โดนเรียวมา stun พอดี แต่เหมือน stun พอดี ซานิสมันล้างซีซีได้ไม่ใช่เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาอาจจะยังไม่มี ulti เพิ่งใช้ตีบูไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อุ๊ยแรงมาก เหมือนจะลัดมาได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ ซาต้าได้ไป double kill ของซาต้านะครับ เรามาตีป้อมกลาง
A red team tower has been destroyed.
ข้างบนเออร์ลกับอลิสกำลัง fight กันอยู่กับเลียวมาอีกตัวนะครับ หลบสับไปได้หนึ่งช็อตต่อด้วย skill หนึ่งต่อหรือเปล่า ไม่ต่อนะครับ ตีธรรมดาไป ได้มาเป็น kill อีกหนึ่ง kill สำหรับเออร์ลนะครับ ที่ตายไป เดี๋ยวเรามาโซนสูงแล้วก็หรือรอดักก็ได้นะครับ เพื่อตีป้อมบน ตอนนี้เรียวมะก็อยู่เป็นเพื่อนนะครับ น่าจะได้บนเป็นที่เรียบร้อย
A red team tower has been destroyed.
อลิสฮิวให้นิดนึงนะครับ จังหวะนี้น่าลำมากนะครับ ลำไปแล้วได้มาสอง kill นะครับ ล้าเพื่อนมา อดเลสเลยนะครับ slow จากอินนิดแน่นอนครับแบบนี้ เปิด dark เลยนะครับ ลุกมาแล้ว ตอนนี้ก็ได้ dark มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราขึ้นมาเคลียร์สูงหน้าป้อมเลย ระแวงแค่ซานิสตัวเดียวพอนะครับ ตัวนี้หลบหน่อยก็ดี โอเคครับ อลิสแรงมาก ulti หนึ่งทีลดไปหลายหลอดเลยนะครับ สำหรับหมอทอส ต่อไม่โดนนะครับ โอเค เติมเลือดไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเร็วมา เลือดน้อยกว่าเรานะครับ เดี๋ยวอันนี้จะให้ซาต้าไปนะครับ เห็นเขาไม่ปล่อย skill ครับเลยเอาเอง
A red team tower has been
จังหวะนี้ลำลำไม่โดนใครเลย ได้มาหนึ่ง kill นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ โดนจับนะครับ ถอยก่อน เร็วมามาเหมือนจะเล่นได้นะครับ ผมมีกอเกิดอยู่ตายได้ไม่เป็นไร แต่เร็วมาถอยก่อนนะครับ โอเคได้มาเป็นเออร์ลหนึ่ง kill นะครับ จังหวะนี้อีกนิดโดนเรียวมาจิ้มไปนะครับ ตายคาที่เลย ข้างบนเหมือนจะจบแล้วหรือเปล่า โอเค ข้างบนตายนะครับ ไม่เป็นไร ตีธรรมดาเอาเลือดนะครับ ออกเดอะบีดมาสลับของมาเป็นเดอะบีดนะครับ เดี๋ยวพอดูดเลือดเต็มจะออกมาเป็นเคียวนะครับผม ตอนนี้จังหวะนี้รวยมากนะครับ เลือดเต็มแล้ว เดี๋ยวขอสับของแป๊บนึงนะครับ สับมาเป็นเคียวนะครับ แล้วเรามาตีป้อมกลางกันต่อ หลอดเอลสูไปครึ่งหลอดนะครับ ลำไปเลย เอลสูหลบได้นะครับ เราถอยมาดีกว่า มาตีเอาเลือดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปเอาเลสด้วยเพื่อความสโลว์ เกมนี้มีสิทธิ์ได้สามทางนะครับ อลิสฮิลให้หนึ่งที แต่ก็โดนต่อมาหนึ่งทีเช่นกัน แต่ไม่แรงมากเท่าไหร่ จังหวะนี้ไม่รู้จะพากยังไงดี ลาดเพื่อนไปหนึ่งทีนะครับ ได้มอทอสมาเป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามจะเป็นเอลสุหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้เอลสุนะครับ แต่อลิสตายไปแล้ว เดี๋ยวมาได้เอลสุไปนะครับ จังหวะนี้เหลืออิงนิกับเออร์ลที่อยู่ข้างบนนะครับผม จะจบเกมเลยหรือเปล่า จังหวะนี้น่าจะจบเกมหรือเปล่า ไม่จบนะครับ ต่ออีกนิดไป ไม่ตายนะครับผม เหลืออีกขีดเดียวเอง คีบเข้าอย่างนี้ น่าจะจบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ